สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาทำผัดเห็ดรวมเป็นเมนูเจนะครับ ใส่เต้าหู้หอมอร่อยทำง่าย หน้าตาแบบนี้เลยครับ ส่วนผสมไม่เยอะครับผมทำง่ายๆ เดี๋ยวเริ่มทำเลย ตั้งกระทะรอจนน้ำมันร้อนนะครับ ใช้น้ำมันสำหรับผัดนะครับ จากนั้นนำเห็ดหอมไปแช่น้ำเห็ดหอมแห้งนะครับ แล้วก็มาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนำลงไปผัดในน้ำมันจนเหลืองหอมมีกลิ่นหอมครับ ใช้ทดแทนกระเทียมได้ครับตรงนี้ครับ จากนั้นนะครับใส่เต้าหู้ที่เราทอดเอาไว้ลงไปได้เลย เป็นเต้าหู้ขาวหั่นเต๋าแล้วก็ไปทอดนะครับ ทอดแค่พอสุกเหลืองแบบนี้ครับ ตามด้วยเห็ดชิเมจิครับ เห็ดนางรมหลวง เห็ดหอมสดครับ แล้วก็น้ำสะอาดเล็กน้อย ในตัวเห็ดเพื่อนๆสามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับ เป็นเห็ดฟางเห็ดอะไรก็ได้แล้วแต่ถนัดครับ จากนั้นผัดจนกว่าเห็ดจะเริ่มสุกครับ พอเห็ดเริ่มสุกแบบนี้เรียบร้อยเราจะเริ่มปรุงรสชาติกันแล้วครับ เริ่มจากอันดับแรกนะครับ ผงปรุงรสเห็ดหอมครับ น้ำตาลทรายวันนี้ผมใช้แบบไม่ขัดสีครับ ซีอิ๊วขาวเห็ดหอมครับ เราก็ตบท้ายด้วยซอสเห็ดหอมครับ จากนั้นนะครับผัดทุกอย่างให้เข้ากันดีครับผม ตรงนี้ใช้ไฟแรงได้เลยครับ แล้วก็ผัดจนกว่าทุกอย่างจะสุกตามต้องการครับ พอเริ่มสุกแล้วโรยพริกชี้ฟ้าแดงหั่นแฉลบเพิ่มกลิ่นหอมสักเล็กน้อยครับ ผัดจนทุกอย่างสุกดีเมนูนี้ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ สำหรับเมนูผัดเห็ดรวมใส่เต้าหู้นะครับ เพื่อนๆอย่าลืมลองนำไปทำทานกันดูครับ เมนูนี้ทำง่ายสะดวกในช่วงเทศกาลเจนี้นะครับ อัตราส่วนผมขึ้นให้ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ปรับรสชาติได้ตามชอบแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ